สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนใช้ Excel เพื่อที่จะมาทำโจทย์ในเคมีเชิงฟิสิกส์บางข้อนะครับ ส่วนใหญ่โจทย์ที่เราจะใช้ Excel มาช่วยในการคิดจะเป็นโจทย์ที่มีตารางชุดข้อมูลให้ลักษณะแบบนี้นะครับ การที่มีหลายชุดข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่อาจารย์สมมุติขึ้นมา หรือเป็นข้อมูลที่ได้จากการทดลองจริงๆนะครับ ปกติเนี่ยเราจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์โดยใช้กราฟนะครับ ซึ่งกราฟโดยทั่วไปที่เราจะมาใช้คือสมการเส้นตรงนะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็นาย A กำหนดข้อมูลความดันและปริมาตรของแก๊สอุดมคติในระบบไอโซเทอร์มอลที่มีอุณหภูมิ 273.15 องศา ซึ่งอยู่ในภาชนะหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ ระบบไอโซเทอร์มอลเป็นระบบที่มีอุณหภูมิคงที่นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลมาเนาะจงหาจำนวนโมลของแก๊สอุดมคติในภาชนะนี้โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ แล้วก็กำหนดให้ R เท่ากับ 0.08206 ลิตร ATM per mole per Kelvin เนาะ ด้วยความที่มันเป็นแก๊สอุดมคติเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า สมการที่มันต้องใช้เนี่ยคือ PV เท่ากับ nRT นะครับ แต่เราจะมี การดึงข้อมูลตรงนี้ไปใช้พล็อตกราฟยังไงเนาะ เรามาดูกันต่อ ข้อนี้เนี่ยโจทย์กำหนดความดันและปริมาตรใช่ไหม P กับ V ของแก๊สอุดมคตินะครับ ทีนี้โจทย์มันถาม N นะครับ จากสมการแก๊สอุดมคตินะ PV เท่ากับ nRT นะครับ เราต้องการทำให้สมการนี้เนี่ยเป็นสมการเส้นตรงนะครับ ซึ่ง วิธีที่จะทำเป็นสมการเส้นตรงใช่ไหมสมการเส้นตรงเนี่ยมันคือ y เท่ากับ mx บวก c แสดงว่าเราจะต้องทำให้ ตัวแปรทางด้านซ้ายของสมการเนี่ยเหลือ1ตัวแปรก่อนนะ อาจจะย้าย p ไปฝั่งนี้ก็ได้ หรือย้าย v ไปฝั่งนี้ก็ได้ แต่ว่าเราขอเลือกย้าย v แล้วกันนะครับ เราก็จะได้เป็น p เท่ากับ nRT ส่วน v นะครับ กรณีนี้เขาให้ข้อมูล p กับ v มา เพราะฉะนั้น ตัวแปรที่เราจะต้องใช้พล็อตกราฟเนี่ยจะต้องเป็น p และอะไรก็ตามที่มันมี v อยู่ ดังนั้น เราจะ จับตัว 1 ส่วน v เนี่ยกลับมาเป็นค่า x นะครับ แล้วก็ให้ p เนี่ยเป็น y เนาะ ทีนี้มันก็จะเหลือตัวแปร nRT ใช่ไหม ทั้ง n ทั้ง r ทั้ง t เนี่ย ถ้าเรามองให้ดีๆเนี่ย มันเป็น slope ใช่ไหม ก็คือตัว m นะครับ ส่วนตัว c ตรงนี้นะครับ มัน ไม่มีความเชื่อมโยงกับสมการแก๊สอุดมคติอันนี้ ดังนั้นนะ ถ้าเกิดเราต้องการเชื่อมโยงตัวแปรในสมการนี้กับสมการเส้นตรง เราจะสามารถเชื่อมโยงได้แบบนี้เนาะ ก็คือเราจะให้ y เนี่ยเป็นความดัน x เนี่ยเป็น 1 ส่วน v ส่วน slope เนี่ยคือ nRT คราวนี้เมื่อ R กับ T เรารู้แล้วเนี่ย แล้วเราพล็อตกราฟเราจะรู้ความชันถูกไหม ดังนั้นเราก็จะหาจำนวนโมลของแก๊สได้จากการเอาความชันหารด้วย RT นะครับ ส่วน C ตรงนี้เท่ากับ0เนาะ ถ้าเทียบตามทฤษฎี ดังนั้นเมื่อพล็อตกราฟแล้วเราไม่ต้องสนใจจุดตัดแกนเลยนะ สิ่งที่เราต้องหาให้ได้คือ slope นะครับ ตอนนี้เราไปดู Excel กันดีกว่า หน้าตาของ Excel ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าผมได้ใส่ชุดข้อมูลที่เขากำหนดให้หมดแล้วนะครับ ทั้งตาราง PV เนาะ แล้วก็มีค่าคงที่ของแก๊ส R แล้วก็อุณหภูมิ T นะครับ โจทย์ให้หา N ถูกไหมนะครับ หลักการนะครับก็คือเราจะต้องพลอตกราฟออกมาให้ได้นะครับ กราฟที่ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นกราฟเส้นตรงเนาะ เหมือนอย่างที่พูดกันแล้วก็คือพลอตยังไงก็ได้ให้เป็น y เท่ากับ mx บวก c นะครับ ในที่นี้เราจะให้ y เป็น p แล้วเราก็จะให้ x เป็น1ส่วน v นะครับ เรามาเริ่มกันเลย นะครับ อย่างแรกเรากำหนด format ตารางของชุดข้อมูลที่เราต้องการพลอตกราฟก่อนนะครับ แกน x เราพลอตเป็น1ส่วน v เนาะ1ส่วน v อันนี้ หน่วยเป็น ลิตรกำลังลบ1นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน่วยลิตรเนาะเราก็ใส่ L ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลบ1ตามไปนะครับ ทีนี้กำลังลบ1เนี่ยลบ1มันยังไม่เป็นตัวยก เพราะฉะนั้นนะครับ เราลากคุมเฉพาะลบ1เนาะแล้วเราก็คลิกไปที่ตรงฟอนต์เนี่ยมันจะมีปุ่มเล็กๆ ทางมุมขวาล่าง เรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ไปดูที่เอฟเฟกครับ มันจะเขียนว่าตัวยกนะครับ หรือว่า superscript นั่นแหละนะ กดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้เป็นตัวยกออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนแกน y เป็น p ซึ่งเป็นหน่วย ATM ใช่ไหม ซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นเราจะก๊อปแล้ววางนะครับ ทีนี้ ในการหารนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันให้มาเป็น v แต่ว่าเราต้องรู้1ส่วน v นะครับ วิธีหารนะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องหมาย slash นะครับ หน้าเครื่องหมาย slash เนี่ยหนึ่งเนาะ หน้าเครื่องหมาย slash จะเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งในที่นี้คือ1ถูกไหมนะ ส่วนหลัง slash เนี่ยจะเป็นตัวหารนะครับ ตัวหารก็คือ v ใช่ไหม เป็นชุดข้อมูล v ตรงนี้นะครับ ที่ p เท่ากับ 5 atm v เท่ากับ 8.97 เพราะฉะนั้นเราก็จะกดตรงเซลล์นี้ไปนะครับ ก็คือเซลล์ C3 นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้เป็น1ส่วน v ออกมานะครับ ทีนี้ Excel มันฉลาดนะครับ เราไม่ต้องมานั่งเท่ากับ1 slash v ทุกชุดหรอกนะครับ เราก็คลิกไปที่เซลล์ที่เราใส่สูตรไว้ตะกี้เนี่ย แล้วเราดับเบิลคลิกที่มุมขวาล่างนะครับ เราก็จะได้อีก 4 ชุดข้อมูลที่เหลือตามมานะ เราได้ข้อมูลสำหรับพล็อตกราฟแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มพล็อตกราฟกันเลยนะครับ format นะครับ ก็คือ x อยู่ซ้าย y อยู่ขวานะครับ เราลากคุมไปเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่แทรก แล้วก็กดไปที่ ตรงแผนภูมิเนี่ยมันจะมีตรง scatter plot อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปนะ scatter plot ก็คือแผนภูมิกระจายนะครับ มันจะมี 5 อันให้เลือกให้กดอันที่มีจุดอย่างเดียวนะครับจริงๆจะกดอันที่มีเส้นก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายมันเส้นเนี่ยมันจะขัดขวางการดูเส้น สมการของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกที่มีแต่จุดนะครับ ถ้ากราฟมันใหญ่ไปก็ย่อได้แบบนี้นะครับ ย่อได้แบบนี้เนาะ คราวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีจุด 4 จุด ซึ่งเป็น 4 ชุดข้อมูลของเรา ดังนั้นนะครับ วิธีการ ดูสมการก็คือเราคลิกไปที่จุดจุดหนึ่งให้มันขึ้นเป็นเส้นขอบรอบๆจุดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดเพิ่มเส้นแนวโน้มหรือว่า add trend line นะ เราก็จะเห็นเป็นเส้นที่เป็นจุดๆๆๆแบบนี้นะครับ ที่ค่อนข้างลากผ่านตามแนวชุดข้อมูลนะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นเส้นตรงให้นะครับ ให้เลือกที่ตรงเชิงเส้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเรากดไปที่ข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปเนาะก็กดแสดงสมการแล้วก็แสดงค่า r square นะครับ ก็จะได้หน้าตาของกราฟประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเอากราฟไปใส่ใน การบ้านหรือใส่ในอะไรนะครับ เราก็สามารถเพิ่มชื่อแกนได้นะครับ โดยการคลิกที่บวกทางด้านขวานะครับ แล้วก็กดคำว่าชื่อแกนนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ แกน x นะครับ คือแกนที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็แกน y คือแกนที่อยู่ ทางขึ้นไปข้างบนนะ เราก็ดับเบิลคลิกตรงชื่อแกนนะครับ จะเห็นว่ามันแก้ได้นะครับ อันนี้ x ใช่ไหมเราก็ก๊อปตรงนี้มานะครับ ก๊อปมาเลยเนาะ Ctrl A เนาะก็คือ ลากคลุมทั้งหมด แล้วก็ Ctrl V เข้าไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ ส่วนแกน y นะครับ ก็ ก๊อปเลยเนาะ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ Ctrl V ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ก็ดับเบิลคลิก แล้วก็เป็นเปลี่ยนชื่อกราฟได้เนาะ เป็น กราฟ แสดงความสัมพันธ์ ของอะไรบางอย่างเนาะ อย่างตรงนี้ก็เป็นของ P ATM กับ 1 ส่วน V วงเล็บ ลิตรกำลังลบ1นะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมเนาะลบ1ถ้ามัน ไม่เป็นตัวยก เราก็ทำให้มันเป็นตัวยกซะนะครับ จะเห็นว่ากราฟมันดูแปลกๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะ เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น TS สารบัญแล้วกัน นะครับ ทำตัวหนาได้นะครับ ก็ Ctrl A Ctrl B เนาะ แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ได้ ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็-1ใช่ไหม ปกติชื่อแกนเราจะทำเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ชื่อกราฟก็ทำเป็นตัวหนาเช่นกันเนาะ ชื่อกราฟถ้าตัวมันเล็กก็ทำให้ตัวใหญ่หน่อยก็ได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าสัดส่วนของ พื้นที่กราฟต่อไอภาพนี้ทั้งหมดเนี่ยมันน้อยอยู่เราก็ลากลงมาได้นะครับแบบนี้เนาะจะเห็นว่าพื้นที่มันก็เยอะขึ้น นะครับ อันนี้คือได้กราฟแล้วนะครับที่เราไปใส่ใน ที่อื่นเนาะเช่นใส่ในรายงานหรือใส่ในการบ้านแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะมาคำนวณหาค่า n กันนะครับเราพูดกันไปแล้วนะว่า PV เท่ากับ nRT แล้วเราย้าย V ไปฝั่ง nRT เนี่ยเราก็จะได้ P เท่ากับ nRT คูณด้วย1ส่วน V นะครับในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถเทียบตัวแปร P ได้กับ y แล้วก็เทียบตัวแปร x ได้กับ1ส่วน v เนาะแล้วก็ slope เท่ากับ nRT RT เรารู้แล้วนะครับทีนี้เราต้องการที่จะดึง slope จากตรงสมการตรงนี้มาใช้นะครับ กราฟเนี่ยเป็น option เสริมจริงๆมันมีฟังก์ชัน slope นะครับเราก็พิมพ์สูตรเป็นเท่ากับ slope นะครับ เท่ากับ slope แล้วก็ตามด้วย ชุดข้อมูล y นะครับแล้วก็คอมมาชุดข้อมูล x เราก็จะได้ slope ออกมานะครับก็คือ 44.8 เนี่ยอันนี้มันหาได้ละเอียดกว่าก็เป็น 44.7 นะครับตรงนี้คือ slope เนาะโน้ตไว้ก่อน slope ทีนี้นะครับมีจุดตัดแกนด้วยใช่ไหมเนาะ เผื่อเอาไว้นะครับก็จุดตัดแกนนะเป็น intercept นะครับขอใช้เป็น y intercept นะครับอันนี้สูตรก็จะเป็น intercept นะครับ intercept เนาะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่สูตรก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ชุดข้อมูล y ตามด้วยชุดข้อมูล x นะครับ ก็เท่ากับนะครับเราก็จะได้ slope กับจุดตัดแกน y ออกมานะครับ ในที่นี้เราไม่ใช้จุดตัดแกน y นะครับเพราะว่ามันไม่อยู่ในสมการอุดมคตินะครับที่เราย้ายมาเนาะจริงๆแล้วเราจะมองว่าเป็นสมการสถานะหรือว่า equation of state ของความดัน P ก็ได้นะครับ ต่อมาเรามาคำนวณหาค่า n กันนะครับจาก slope เท่ากับ nRT นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ n เราก็แค่เอา rt ไปหาร slope ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้น n นะครับก็จะเท่ากับ slope ใช่ไหม slope คือเซลล์นี้นะครับหารด้วย r นะครับแล้วก็หารด้วย t นะครับ เราก็จะได้ค่า n ออกมานะครับซึ่ง จะเห็นว่าทศนิยมมันค่อนข้างเยอะดังนั้นนะครับเรามีวิธี ปัดจุดทศนิยมที่มันเยอะๆทิ้งนะครับจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันตัวเลขนะครับมันจะมีตัวที่เพิ่มตำแหน่งทศนิยม กับลดตำแหน่งทศนิยมตรงนี้นะครับให้เราลดตำแหน่งทศนิยมไปนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยก็ นัยสำคัญเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็จะได้จำนวนโมลเนี่ยประมาณ 2.00 นะครับอันนี้ก็เป็นวิธี เบื้องต้นนะครับในการใช้ Excel สำหรับแก้โจทย์ Physical Chem นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ